สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาเปิดการ์ดโปเกมอน Trading Card Game ชุดหมอกสีชาดนะครับนี่บังเอิญไปเดินโลตัสมาเพื่อนๆนี่ในโลตัสก็มีนะในร้านขายหนังสือมาเราไปลุ้นกันว่าสอง ซองนี้เราจะได้อะไรไปกันเลย ซองแรกนะเพื่อนๆยังไม่เคยเปิดอ้าวยังไม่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 เคยเปิดนะเพื่อนๆชุดนี้ ไม่รู้ว่า น่าจะ เปิดเหมือนเดิมแหละ <laughs> มา ฮิราบารี มอนจาร่าโอตัวนี้ <laughs> อยู่หลายเซตนะเพื่อนๆโซพาร์ท พีโอนิฟแล้วก็การ์ดยูนะเพื่อนๆนี่บูมเมอแรงเอเนจีนะ นี่ซองแรก มามาดูซองที่สองกัน จะได้อะไรหรือเปล่าหรือว่าจะเกลือทั้งสองซองไม่สิมันต้องได้สิเพื่อนๆนี่ มา พาเจล โคทอย เอเลคิเทส ไครอสแล้วก็อุ้ย การ์ด A E การ์ด A C A นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเป็นการ์ดอะไรนะนี่ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก A C A เพื่อนๆผมก็ไม่ได้ดู tier list มาด้วยมาเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นการ์ดอะไรหนึ่งสองสามอือหือไอเปอร์อโรมานะเพื่อนๆนี่น่าจะไม่เกลือนะเพื่อนๆนี่บ๊ายบาย